สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Mr. Riddell กันอีกครั้งหนึ่ง Intro เดิมๆ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไร โอเค วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Growth Stone กันก็คือหินนี่เลย ทั้งหมดนี้เห็นใช่ไหม หินพวกนี้จะได้มาจากAncient Arena แล้วก็ในดันมันก็จะมีบอสอยู่ 75 ด่าน มันก็จะถึกขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งความถึกของมันเราก็จะสู้ด้วยยานี้ เราใช้ยานี้ลงไปสู้เราจะได้ลงง่ายขึ้น เห็นไหมมันมีcooldown 30 Super Armor Casting Attack แล้วก็รีเลือดIncrease Damage แล้วก็ป้องกันต่างๆ แล้วก็วิ่งเร็วด้วย ถ้าเราใช้พวกนี้ลงเราก็จะลงง่ายขึ้น ซึ่งมันหาไม่ยาก มันก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวที่เราไม่ใช้เนี่ย เอาไปแลกเอาก็ได้ หรือถ้าใครยังไม่มีก็ไปหาซื้อชาวบ้านเนาะ หรือขอเลยก็ได้ มันได้เยอะมาก โอเคเนี่ยยังมีของที่ใช้ได้ก็คือ buff guild อันนี้เพิ่ม damage ใน Ancient Arena อีก 8%ก็จะทำให้ลงเร็วขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Strength เป็นเตียงนะ เตียงกับเชิงเทียนนะ แล้วก็อันดับมันจะได้เป็นอันดับแบบรายเดือน สมมุติเราลงไปอย่างตัวนี้ผมยังไม่ได้ลง ไปดูซีซั่นที่แล้วอย่างเช่นเนี่ย ดูอย่างคนนี้บิ๊กพาซ่าเขาลงไปได้ 75 ด่านภายในเวลา 44 วินาที 44 วินาที เราจะไม่นับแบบลงทั้งหมดตั้งแต่ 1 จนถึง 75 นะ เรานับแค่ต่อบอสตัวนั้นๆ เท่านั้น มันจะนับเป็นรอบรอบที่ 75ด่าน 75 นะ เราฆ่าบอสภายใน 44 วิ มันก็จะนับตามนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราจบด่านที่ 1 ด้วยเวลา 1 วิ และเราออกปุ๊บ ตรงเลขตรงนี้จะขึ้นเลข 1 1 ราว แล้วก็ 1 วินาทีอาจจะดับขึ้นมาก็จะได้ไอ้กล่องสุ่มตัวเนี้ยเนี่ยจะได้สุ่มพวกนี้ออกมา แล้วก็ Ancient Currency จะเอาไว้แลกหินพวกนี้แหละ ใช้ 25 อันเลือกแลกได้ว่าเราจะเอาอะไร อันนี้เป็น Relic Material Chest ก็คือ อันนี้จะสุ่มแปลนทำ buff guild แล้วก็ขยะทำ buff guild ขยะทำ buff guild จะมีตั้งแต่ทวีป 1 จนถึงทวีป 6 แล้วแต่เราจะได้ อันดับ 1 จะได้หลัก 20-30 ชิ้นขึ้นไป ส่วนอันดับต่างๆลงมาใช่ไหมเกรด2เกรด3เนี่ยก็จะได้จำนวนน้อยหน่อยอาจจะ5ถึง10 แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่เปิดได้ใบใด ใบ Smirk ใบหาหลุม แล้วก็ใบ Tomorrow อันดับก็จะมีแค่นี้หลักๆ ถ้าเกรดตรงเนี้ยผมมาบอกได้เลยว่าถ้าเราต้องการของเราจะต้องอยู่อันดับ 1-5 เท่านั้น เห็นไหมมีเลข 1 1 คือ 1 คนเดียว 2 มี 2 คน และ 3 มันก็จะมีอยู่อีก 2 คน เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ของที่เป็นจำพวกของทำ buff guild ใน 5 อันดับแรกเท่านั้น โอเคผมก็จะเปิดไอ้ตัวนี้ให้มันหมด อันนี้คือบวกไปแล้ว 10 ครั้ง ได้ ลด defense ไป 2%ทุกครั้งที่ติดเลือดก็จะลดจริง แต่มันก็ติดมันมีระยะเวลาของมัน มันก็จะติดไป ถ้าเราฮิตไม่ได้เยอะมากก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ผมยังไม่เคยลองกับพวกขวาน พวกเบดมาร์แต่เดี๋ยวว่าจะทำแล้วไปลองเหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวผมก็เปิดตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ย ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น มันก็จะสุ่มให้เราได้อะไรบ้าง Casing Attack Speed Attack Speed Casting มันก็จะสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเคครับ ผมได้ทำการเปิดหมดแล้ว 40 กล่อง แล้วก็ตรงนี้เป็นอันที่ผมต้องการใช้ ผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เรามาตรงนี้กันนะครับตัว NPC ผู้หญิงตัวนี้เจสสิก้าให้เราเลือกแลก Ancient Currency เราก็จะเห็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นถ้าเราใช้ Ancient Currency แลกเราก็จะสามารถแลกได้กล่องพวกนี้เลยเอ้ยไม่ได้ยาตัวนี้ทันที 1 อัน แต่ ผมไม่แนะนำให้แลกเพราะว่ามันไม่คุ้มกัน เราต้องการหินพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บ Currency เอาไว้เพื่อแลกพวกนี้เท่านั้น แล้วก็อันไหนที่เราไม่ได้ใช้จริงๆอย่างเช่นเนี่ยผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ ผมก็จะไม่เก็บไว้ ผมไม่ใช้ตัวนี้ผมก็ไม่เก็บไว้ ผมก็จะมาแลกกล่องตรงนี้แทน นี่ เราก็จะแลกกล่องได้ตามจำนวนที่เราต้องการเลย ซึ่งอ่ะผมแลกมา4กล่องนะ แล้วก็ไอตัวเนี้ย มันจะเปิดได้ยา ดูนะ เราจะเปิดยากันปุ๊บ เห็นไหม ก็จะได้เลย 6 ขวด คือลงครั้งแรกจะลำบากหน่อย เพราะเรายังไม่มีไอตัวนี้ แต่ถ้าลงครั้งต่อๆไปแล้วยานี่คือแบบใช้ไม่ไหวแน่นอน ถ้ากดตั้งแต่ชั้น 1 ขึ้นไปก็ตีไปประมาณ 5-7 ชุด เราใช้แค่นั้นจริงๆสำหรับคนที่บวก 16 ขึ้นไปนะ บวกต่ำกว่านั้น คุณก็คงลงได้ต่ำกว่านั้น แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร มันเป็นอะไรที่ค่อยๆสะสมขึ้นไปได้ ในเดือนหนึ่งมันจะมีตั๋ว arena มาให้ก็น่าจะเป็นทุกวันเลขคี่วันที่ 3 ขึ้นไปอะไรเงี้ย น่าจะนะ มันจะได้ตั๋ว Ancient Arena เมื่อเรา login ครบ 3 ชั่วโมงแล้วส่วนถ้าเกิดว่าลงรอบ 2 ใช้ตัวเดิมลงรอบ 2 ผมไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่ามันจะลงไปปุ๊บ แล้วมันจะไปเจอชั้นที่เราเพิ่ง จบมาล่าสุด อย่างเช่นผมถ้าผมจบ 75 มา มันก็จะไปเริ่มชั้นที่ 75 แล้วผมก็จะได้แค่ 2 เหรียญ arena ซึ่งมันไม่คุ้มกันให้เราเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวละครหนึ่งรับตั๋วมาแล้วค่อยไปลงดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ลงตั้งแต่ชั้น 1 จนถึง 75 ใหม่ และเราก็สามารถทำอันดับตั้งแต่ 1 ถึง 5 ได้อีก ก็คือเดี๋ยวผมจะแลกตรงนี้เสร็จ แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มการใช้ไอ หินนั่นให้ดูแล้วกันนะไอ้ Growth Stone โอ้ผมลืมไปเลยอีกอย่างก่อนที่เราจะไปบวกกัน ผมมีเหรียญอยู่ตรงนี้ 650 เหรียญถูกไหมโอเค ผมจะแลกให้ดูนะ ผมจะเลือกเป็น ลดกันกายแล้วกันลดกันกายอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ ผมก็จะแลกหมดเลยทั้ง 650 เหรียญก็คือ 26 อัน 1 อันเท่ากับ 1 ขั้น เราจะสามารถบวกได้สูงสุด 99 ขั้น ซึ่ง 99 ขั้นก็น่าจะตีไป 19% ถ้าผมเดาไม่ผิดนะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปจนถึง บวกเลยแล้วกัน โอเคครับ เรามาถึงช่วงตีบวกแล้ว ผมจะทำให้ดูก่อนว่า ตอนนี้หิน Growth Stone มันอยู่ข้างในอาวุธใช่ไหม เราก็ต้องทำการซื้อทรายตรงนี้มา ซื้อทรายตรงนี้นะ ซึ่งผมมีแล้ว แล้วก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิม ไปที่ข้างล่างตรงนี้เขียนว่าถอด Growth Stone ก็กดถอดออกมาอาวุธออก อาวุธใส่เข้าไปในช่อง ใส่ทรายเข้าไป แล้วก็ทำการเอาออกได้เลย เอาออกไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับ ของอาวุธไม่หายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องกลัว อันนี้คือผมบวก 10 มาแล้ว แล้วมาดูกันว่าบวกยังไงถูกไหม อ่ะ กดไปที่ตัวเดิม กดคำว่าเสริมพลังด้วย Growth Stone กดเข้าไปป๊อก และให้เราใส่หินตัวนี้ แล้วก็หินชนิดเดียวกันชื่อเดียวกันเข้าไป แล้วก็ทำการบวกได้เลย พอบวกปุ๊บติดโอกาสติดคือ 100% เช่นกัน อันนี้ก็จะขึ้นทันที ผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะ มันมีหลอดคูหลอดพวกนี้มาทำไม ทางที่มันบวกแล้วติด แทนที่จะบวกตึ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 กขึ้นไปเลย ก็จะนานนิดนึงทุกอย่างอะไรมันก็ใช้เวลา งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปหาตอนที่เสร็จแล้วว่าจาก 2% เราจะไปเสร็จที่กี่เปอร์เซ็นต์ ฮ่า เสร็จสักทีอ่ะมาดูกันอ่ะเริ่มจาก 2% ตอนนี้จบอยู่ที่ 8.6% ซึ่งผมก็บวกมาไม่ใช่น้อยๆ และก็ไม่ได้เยอะอะไร ในเดือนเดือนหนึ่งมันก็ได้เยอะอยู่ ถ้าลงครบ 75 ด่านนะลงไม่ครบก็พยายามเข้า มันเป็น damage เสริมที่อยู่กับเราถาวร เราจะขายอาวุธเราก็ต้องถอดสิ่งนี้ออกมาก่อน <laughs> แต่มันจำเป็นอ่ะก็ดูวิธีใส่กันนะฮะ ก็เข้าไปที่ตัวเดิม แล้วก็กดติดตั้ง Growth Stone ใส่อาวุธเข้าไป ใส่สิ่งนี้เข้าไป แล้วก็ติดตั้งได้เลย พอมันเสร็จมันก็จะเข้าไปอยู่ในอาวุธทันที ปุ๊บ เห็นไหม เข้าไปอยู่ในช่องว่างตรงนี้ละ แล้วก็ใส่ แล้วก็เป็นนั้นว่าเสร็จ โอเคครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลย ถ้าต้องการถามอะไรก็ถามได้เช่นกัน ผมตอบได้ทุกอย่าง ยกเว้นว่าหวยออกอะไร นายกจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ อันนั้นผมไม่รู้ โอเคงั้นก็เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย